จะให้พี่น้อง มาเที่ยวงานมื้อนี้นะครับได้รับความปลอดภัยมีความสุขนะครับ จังใดกะให้เบิ่งๆน้ำกันนะครับสำหรับท่านใดที่มาน้ำกันนะครับกะเบิ่งแย่งกันน้ำนะครับให้ไปเหยียบตีนเหยียบเท้ากันนะครับกะให้อภัยกันนะครับ มื้อนี้ผมกะบ่ขอเว้าหยังหลายนะครับกะสิขอให้นายตำบลเพิ่นได้พบปะกับพี่น้องและกะถือโอกาสให้นายตำบลได้เปิดงานหมอลำในคืนนี้ครับ เชิญครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า พระครู พัฒนากิตินะครับ พุทธาประสิทธิ์นะครับกาหลวงปู่แปรนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแล้วกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวบ้านหนองแฝกชาวตำบลตะท่องและกา พี่น้องนะครับบ้านไกลเรือนเคียงที่ได้เดินทางมาร่วม รับชมนะครับหมอลำคณะใหญ่ในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็ ขอ สวัสดีนะครับคณะกรรมการของ ชาวบ้านหนองแฝกของเฮานะครับคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนนะครับที่มาจัดงานนะครับขึ้นในมื้อนี้ให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับกาลอยโทนะครับ วินิตวรมุนนะครับ พันตำรวจโท รัตทิศสุจริตนะครับ จากทางสพเมืองยโสธรนะครับที่มารักษาความสงบเรียบร้อยนะครับในงานมื้อนี้นะครับคณะกรรมการนะครับของชุดชลบนะครับกับมีผู้ใหญ่บ้านนะครับจากบ้านสะเดาหมู่5
ส่งกลิ่นหอมหวนหย่อนชวนใจแต่กินก้านใบทำแรงลมสีทองสีแดงน่าชวนชมลมแมลงก็ดมตัวทำทาง สบายทางคงบายผมยาวเติบโตเป็นสาวบ้าไม่บอกใกล้ๆก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสมอก็สมหรือใครเขาได้ฟังเจอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมาพอเขาชื่นพอเขาชมไม่อยากให้ลงงงงามที่เขาแน่ว่าอะไรในอารมณ์เขาตายเขาแค่หวังอย่างเดียวนั่นคือร่างกายของเธอร้องไม้ เป็นดังดอกไม้ ส่ง หอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งตามใบตามแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชมลมมันแรงมาดมทั่วทั้งป่า เฮ้เฮ้
ร้อนแล้ว เอาให้เอ๊ะทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิ เอาให้ตั้งกินทำไมต้องเองก็ดีสิมันดีสิพี่ เล่นแชร์เล่นเท้าก็ดี เป็นนี่อ้อยจะกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินลองกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิด รอ ลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร โยโย่อย่างนี้ได้ไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถยนต์แต่เลิกกัน รถก็พัง ซ่อมไม่ว่าซื้อรถมาจะแสนกว่าแล้วต้องมาโอ้ยทนไม่ไหว ซื้อข้าว เอาไว้หนึ่งละ จะใช้ตังค์เลยต้องทำต้องเลี้ยงแม่ต้องตาชุบ พองานซื้อโอ้ย
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบพี่ตรงไหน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 ไม่ลองไว้ใจหน่อยเถอะนะ เชฟบอก เอว26 อก35หน้าผากโหนกนูนว่าพ่อพันคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่ เชฟสเลนเดอร์น่ะเออเซ็กซี่น่าดูน่าสีน่าดูน่าดีชีพอ เชฟป้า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 ไม่รักไม่รักนะก็มา รีบมาสู่ขอ ขอเพียงนั้นเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงนั้นเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟ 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 เชฟ
ยังอยู่ในช่วงเมเล่อาภพรนครสวรรค์ครับ หรือต่อกับนางเอกสาวหน้าทองสามารถที่คุณเพชรจินดาเขาจะมาถามว่า ชอบมา
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบมาชอบมาชอบมาสวนสัตว์ออกมาอย่างนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวนะเรื่องรักของเรา รักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตรารักกันจริงเถอะจ้ะกลัวจะไม่กลัวจะหลอกลอยพอติงธรรมดาอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 20 35 สูง100 กว่าชอบมาชอบมาชอบมา
นักร้องสาว LGBT ท่านครับพี่สายสมรจันมือโอ้โหเริ่มเสีย
แต่งได้มาพออายคำแพงหัวใจน้องบ่คง ฝากผู้เบาเขานี้สายตาแบบนี้มันเกินอายเป็นตาลาย แต่มันตั้งใจน้องหลายมีเราไปน้องอายมันสิได้เคียงคู่กันบ่มีไผน้องสิเขาเป็นแฟนอูสิโดนกด อยู่หัวใจของอายมันแพ้คักหลาย น้องเป็นแค่คนรอเพื่อสิดีเนาะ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 คันได้เป็นแฟนอาย แน่นอนว่าใจโลกข้างหลายน้อยผู้สาวสำน้อยสำใหญ่วาสนาไผได้ยินซ้อนเป็นน้องแม่แม่ได้กอดอายยังสับปอนได้จับได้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 บายได้ลูกได้ข้างรักเบิ่งยามน้องหักษาน้อง คือสิแห้วฟัน อายเอ้ยมาคุณกับผู้หักแท้นอนน้องอยากได้มาเป็นโออันเอให้สันยังได้พอนา หักเออาย อยากพูดกันในใจหักน้องกันน้องอุ่นน้องไม่ปอนไข่ไว้ให้ไอ้ป่วยมากน้องเบิ่ง สันเออายเบาเด้ออาย ลุกขึ้นมาก่อนมายาวน้ำกันเด้อแม่เด้อ สวัสดีบัตร VIP ด้วยนะคะ